สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Admin Bat Video Review สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 12 แล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ Too Much Blue Denim Studio นะครับที่นนทบุรีนะครับแล้วก็ไอเทมที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ MANTA DENIM นะครับของเราสปอนเซอร์ของเรานั่นเองนะครับผมขอบคุณมากครับ สำหรับ MANTA DENIM ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์เลยนะครับชื่อรุ่น FC10 นะครับจะเป็นรุ่นที่พัฒนาจากรุ่นก่อนมาอีกหนึ่งลำดับนะครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีละอย่างเลยเริ่มจากหีบห่อด้านหน้าเลยนะครับอันดับแรกที่เราเห็นว่าพัฒนาก็คือจะมีซองพลาสติกนะครับเป็นซองกันน้ำข้อดีของมันก็คือมันจะเพิ่มความปลอดภัยระหว่างการขนส่งนะครับเวลาส่งไปต่างจังหวัดไหนก็ตามมันจะปลอดภัยมากกว่าโดย basic ของทางแบรนด์เนี่ยทางแบรนด์จะมีแถมอุปกรณ์ให้ทั้งหมด2ชิ้นนะครับชิ้นแรกก็จะเป็นโฟมกันกระแทกช่วงสะโพกนะครับหนามากๆเป็นโฟมละเอียดอย่างหนาใช้ดีมากนะครับตัวนี้เอาไว้ซ้อนช่วงสะโพกนะครับเพิ่มความแข็งแรงต่อไปอีก1ชิ้นการ์ดเข่า CE Level 2 ตัวนี้จะสามารถซึมซับแรงกระแทกได้มากกว่า2เท่านะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ ดังนั้นเวลาที่เราใส่การ์ดตัวนี้มันจะไม่บาดที่เข่าแล้วก็จะรู้สึกถึงความนุ่มความหนาในตัวการ์ดนะครับส่วนเรื่องการกันกระแทกผมลองเอาวางบนเข่าแล้วกระแทกกับพื้นแล้วไม่มีความรู้สึกเจ็บเลยถือว่าการกระแทกได้ดีกว่า CE Level 1 มากๆนะครับต่อไปเรามาดูกันที่ตัวกางเกงกันเลยนะครับสำหรับ MANTA DENIM FC10 นะครับตัวนี้จะมาในรูปแบบของกางเกงยีนฟอกสีสนิมนะครับงานฟอกถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับมีความสวยความร่วมสมัยนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับจะเป็นกระดุมปั๊มตาโลโก้ Manta นะครับแล้วก็ช่วงเป้าจะเป็นซิปนะครับโดยวัสดุทั้งหมดของทางแบรนด์จะใช้ YKK นะครับซึ่งทุกคนรู้กันอยู่ว่าซิปและวัสดุกระดุมของ YKK เนี่ยถือว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้นานมากๆนะครับผม ตัว rivet นะครับจะเป็น rivet สลักตรา MANTA DENIM อยู่ด้านในนะครับอันนี้ detail โดยรวมด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังช่วงป้ายกางเกงจะใช้เป็นป้ายหนังวัวนะครับปั๊มร้อนเป็นโลโก้ของ MANTA DENIM นะครับแล้วก็เป็นตัวอักษรด้านล่างนะครับ MANTA DENIM เหมือนกันกระเป๋าหลังด้านขวาจะมีการปักลายกระเบน Manta นะครับเป็นโลโก้ของทางแบรนด์ด้วยสีทองนะครับเพิ่มความโดดเด่นเพิ่มความลงตัวของตัวกางเกงนะครับค่อนข้างทำออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับผมเรามาดู detail ด้านในต่อไปสิ่งที่คุณสังเกตเห็นจากกางเกงการ์ดนะครับช่วงเอวด้านหลังจะมีการเย็บเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับสิ่งที่เราได้รับก็คือมันจะเพิ่มความยืดหยุ่นของตัวกางเกงได้อีกในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นเรื่องการใช้งานอย่างหนักหน่วงค่อนข้าง support ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับช่วงเข่าก็จะมีการเย็บเป็นชั้นแบบ biker style นะครับเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราสามารถใส่ตัวการ์ด CE Level 2 เข้าไปได้นะครับโดยจะมีช่องซิปอยู่ด้านข้างนะครับเป็นซิป YKK เปิดซิปลงมาการเย็บช่วงเข่าตัวนี้เขาจะใช้ผ้ายีนซ้อนทั้งหมด2ชั้นนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงด้วยในอีกชั้นหนึ่งนะครับการใส่การ์ดของกางเกงตัวนี้ค่อนข้างง่ายนะครับการ์ดมาเอาหัวด้านแหลมลงด้านล่างนะครับผมใส่ลงไปในช่องการ์ด สังเกตว่าการใส่ค่อนข้างง่ายมากนะครับใส่ได้ด้วยมือเดียวนะครับผม แล้วก็รูดซิปปิด เรายังไม่ต้องจัดทรงระหว่างที่เราใส่นะครับเพราะว่าพอเราใส่ลงไปเนี้ยเราใส่ให้มันถูกต้องก็พอแล้วพอเราจะจัดทรงเนี่ยเราสวมกางเกงเข้าไปเราค่อยจัดนะครับเพื่อให้มันเข้ากับตัวเข่าเรามากที่สุดนะครับผมสำหรับด้านในผ้านะครับ หน้าผ้าด้านในถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับมีความสลับเล็กน้อยนะครับตัวผ้านี้จะผสมผ้ายืดนะครับทำให้ใส่สบายได้มากๆโอเคระหว่างช่วงที่เป็นชั้นด้านหน้านะครับจะมีการเย็บผ้าซ้อนไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับตัวผ้ากระเป๋าตัวนี้จะใช้ผ้าอิโครีนะครับเป็นผ้าคอตตอนนะครับจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่คนจะสังเกตเลยก็คือมันจะเป็นช่องสำหรับใส่โฟมกันกระแทกเอวนะครับสำหรับการใส่โฟมกันกระแทกนะครับเราเอาหัวด้านล่างตัวหนาไว้ด้านล่างนะครับใส่ลงไปได้เลย อาจจะต้องม้วนนิดนึงเพราะว่าช่องกระเป๋าจะทำมาเล็กกว่าตัว โฟมนะครับเพราะว่าไม่ให้มันหลุดพอใส่ลงไปแล้วมันจะออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับทำให้เราใส่กางเกงได้กระชับมากขึ้นแล้วก็กันกระแทกระหว่างที่เราล้มหรือว่าช่วงสะโพกเราลงพื้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับกางเกงตัวนี้นะครับโอเคครับสำหรับ Admin Bat Video Review ใน EP นี้ก็ถือว่าจบลงไปนะครับกับ MANTA DENIM FC10 นะครับ เป็นอีกหนึ่ง item ที่ค่อนข้าง คุ้มค่าสำหรับ biker ชาวไทยทั้งหลายนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปซื้อกางเกงการ์ดยี่ห้อต่างประเทศเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือ budget ที่ค่อนข้างสูงราคาที่ค่อนข้างสูงผมไม่อยากจะบอกว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่แต่แค่อยากจะบอกคุณว่ามันถูกกว่าทั่วไปงานเย็บดีเย็บมาเพื่อคนไทยทำได้ดีงานดีมากๆทั้งการ์ดที่แถมให้ทั้งอะไรถือว่าเกินราคาแต่ที่เราจ่ายไปเยอะนะไม่เกิน 2,000 ประมาณนี้บอกแค่นี้พอเดี๋ยวจะตื่นเต้นกันไปมากกว่านี้โอเคขอบคุณสถานที่นะครับ Too Much Blue Studio นะครับนนทบุรีเป็นสตูดิโอยีนอีกหนึ่งที่ที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็แวะมาถ่ายรูปมาดู สินค้าได้นะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อีกหนึ่งเจ้าก็คือ หมวกกันน็อกสวยๆนะครับจากพี่ต้นสาย4นะครับต้นสาย4 Helmet ใครสนใจหมวกกันน็อกมือ2ราคาดีๆสภาพดีๆติดต่อได้เลยนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าจะมีไอเทมอะไรนำมารีวิว รอชมรอดูรอติดตามสำหรับคนที่ชอบคนที่ถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์วิดีโอของ Admin Bat ได้นะครับสำหรับคนที่ดูผ่าน YouTube สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ Admin Bat ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
4 3 2
อย่าลืมพูด สำหรับสปอนเซอร์ที่สนใจติดต่อแอดมินแบทนะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับแอดมินแบทรับสปอนเซอร์นะฮะช่วงนี้ร้อน <laughs> โอเคไปก่อนแล้วเจอกัน